บินเช้าเดี๋ยวกลับเย็นพรุ่งนี้มีงานต่อ ซึ้งมากประทับใจมาก
ก็คือวันนี้ไม่เอาค่าตัวเลย
คือเราก็ให้นิดหน่อยเป็นติดน้ำใจ แต่มันพูดตรงว่ามันเศษเงินนะเนาะเออแต่เขาก็ happy เข้ามาด้วยใจ น่ะสุดยอดมากทุกคน
อ่ะลุงพลป้าแตนเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ได้เปลี่ยนลุคด้วย
ก็ภูมิใจครับที่ครั้งหนึ่งครอบครัวเราได้รับโอกาสดีๆ ที่ได้มีโอกาสช่วย งานการกุศล โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวครับ ซึ่งที่บ้านเราก็มีหมาตัวหนึ่งที่เรารักอยู่ครับ
ป้าแตนสวยเป็นพิเศษเลยวันนี้
ก็
เคยแต่งแบบนี้ไหมเคยเคยแต่งแบบนี้ไหม
ก็ต้อง ไม่เคยไม่เคยก็ก็มีออกรายการครั้งหนึ่งเนาะ
วันนี้สวยนี่สวย
ค่ะ
ก็ก็ดีใจอะนะ
ลุงพลป้าแตนสวยไหมคะวันนี้
ก็สวยครับแต่ถ้าเจอกันแรกๆคงไม่เอา
ค่ะ ทำไมอ่ะ
สวยไป
เพราะว่าผมจะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติครับ
อ๋อแต่ก็สวยอยู่
ใช่
ค่ะเห็นเห็นที่แบบแซวๆกันว่าอยากมีลูกคนที่สามนี่พร้อมยังคะ
ก็คงจะหยุดไว้แค่น้อง โอมและน้ำมนต์เท่านั้นครับ
สอง
ค่ะเออป้าแตนจะมีงานอีกไหมคะเนี่ยป้าแตนคนเดียวเนี่ย
ก็
งานร้องเพลงงานอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
นี่
<laughs> ป้าก็ดูลุงไปเรื่อยๆเลย
อย่างเมื่อคืนอย่างเมื่อคืนก่อนนอนได้คุยกันไหมว่าพรุ่งนี้ต้องมาเจอคนเยอะจริงๆวันเนี้ย
จ้า
ก็
ไม่ไม่คิดนะ
คิดว่าไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับคิดว่า
อืม ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เลย
ทุกอย่างเป็นอะไรที่ดีใจมากๆที่ทางครอบครัวได้รับ
มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากไหมครับว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคนจำเราได้มากขึ้น
ก็ก็คงไม่ลำบากครับเพราะว่า
ก็
ทุกวันนี้ไปที่ไหนคนก็เยอะอยู่แล้วครับ
ถ่ายรูปเยอะไหมคะตอนนี้ลุงพล แบบคนขอถ่ายรูปเยอะไหมคะ
ก็ที่บ้านเมื่อวานก็ทั้งวันครับเมื่อวาน
<laughs> ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลย
เช้าเช้ายังเย็น
เย็นครับ
มีมุมหล่อไหมคะมุมหล่อที่ถ่ายบ่อย
เลย <laughs>
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายรูปธรรมดาอยู่ที่บ้านครับก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ
ๆค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
แม่สิตางวันนี้ลุงพลหล่อไหมคะ
ก็เห็นเขาหล่อทุกวันอยู่แล้วแต่วันนี้ป้าแต๋วสวย
อ๋อ นี่ป้าแตนป้าแตนอ๋อค่ะ
สวยมาก ใครแต่งเนี่ยแต่หน้าเขาโคงสวย
อ๋อ
ติตาต้องไปกกอกกับพี่นะคะ
ขา
ต้องไปกกอกพรุ่งนี้ไปกันนะ ไปกกอกด้วยกัน
ไม่ไม่ฉันมีงานตอนนี้เปิดปาร์ตี้เพิ่งกลับจากโคราช
ไม่ว่าเดี๋ยวไปกัน
ฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ยเพิ่งตื่น
ชวนลุงพลไปงานปาร์ตี้ได้นะคะ
ต้องเอาป้าแตนนี่แหละ ไปเป็นไปเป็นพริตตี้งานปาร์ตี้กับฉันดีกว่าสะบัดต่อ เดี๋ยวไปสะบัดผมกัน งานนี้ผู้ชายไม่เกี่ยวค่ะ
พี่อุ๊บค่ะไอ้เรื่องหนังล้านหนึ่งมันยังไงคะเรื่องค่าตัวล้าน
เออ
หนังหนังเรื่องอะไรฮะ
ไม่พรีเซนเตอร์ที่เรียก
มันมีมาฮะ ก็เป็นตอนนี้ผมตอนมันมีสิบกว่าที่สิบกว่าเจ้าติดต่อมาเดี๋ยว หลังจากวันที่หกพี่ต้องคุยเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะว่ามันต้องมีข้อสัญญาต่างๆนานาแล้วต้องดูคิวด้วยตอนนี้คิวฮอตมาก ก็ต้องคุยกันอีกครับ มันเป็นอ่าอะไรที่ละเอียดอ่อนมากตรงนี้ แต่เขาติดต่อมาจริงฮะสิบกว่างานนะครับ ตรงนี้
เมื่อวานเห็นมีเรื่องค่าภาษีน่ะป้าแตน
ฮะฮะ
มันดูเยอะจังเลย
ก็ ทุกคนครับที่อยู่
ทำงาน
ที่อยู่ณประเทศไทยก็ถ้ามีรายได้ก็ต้องเสียภาษีครับ
ค่ะแล้วถ้าเยอะอย่างนี้ป้าแตนดูแลไหวไหมคะป้า
<laughs> ก็ยังไม่รู้เลยถ้าถึงวันนั้นกันจริงๆอ่ะเนาะเพราะเรายังไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่อะล่ะ นะ
เห็นเห็นมีพี่ปิ่มซีโฟก็ติดต่อพรีเซนเตอร์เหมือนกันป่ะคะ
เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปหาที่บ้านด้วย
ก็ก็ก็
เตรียมตัวรับยังไงบ้างครับเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
ยังยัง
ก็ก็คงจะต้อนรับเหมือนกับทุกคนที่ไปแหละครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้อนรับพิเศษยังไงเพราะว่าทุกคนมาก็มาด้วยใจทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นก็คงไม่ได้แยกแยะว่า จะเป็นคนดังเลยไม่ดังแต่ไปลุงพลป้าแตนก็รับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราจัดสรรเรื่องเงินเรายังไงบ้างครับที่เข้ามาหลายทางขนาดนี้ครับ
ก็ถ้าเป็นงานก็ส่วนใหญ่ก็จะนำทุนเงินต่างๆไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับเก็บไว้ให้ลูกแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ที่ใช้ในบ้านครับ
เก็บไว้ให้ลูกเวลาเรียน
ต่อจากนี้จะมีงานที่แบบตุ้มๆอีกไหมคะแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตครับครับ
ยังยังไม่รู้เลย
งานหนังล่ะคะงานหนังงานแสดง
ก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ที่วางๆไว้ก็มีอ่าของสามมงคลฟิล์มนะที่จะเปิดกล้องไปปีนี้หนังใหญ่ก็มีเด็กมี่เป็นพระเอกชาไทยก็เล่นด้วย
แล้วลุงพลเล่นเป็น
ชาไทยก็เล่น ก็อาจจะดูเดี๋ยวดูบทว่ามันมีอยู่แล้วบทนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าตอนนั้นคิวว่างไหมมีเวลาไหมค่าตัวจะแพงกว่านี้ไหมเดี๋ยวต้องรีบติดต่อไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าพี่เป็นที่ปรึกษาของกองถ่ายนี้ด้วยครับ
แต่นี้ลุงพลก็รีบกลับเลย
ก็ประมาณนั้นครับเพราะว่า คนที่มาให้กำลังใจที่บ้านแล้วเขาก็มาด้วยใจกันจริงๆแล้วเราก็อยากจะกลับไปดูแลต้อนรับเขาครับ
มันจะลัดวงจรไหม
พอเรามีชื่อเสียงว่าคนแบบถ่ายรูปไม่ทันทั่วถึงนี่กลัวคนงอนไหมคะแบบว่า
อุ้ยตายหาหาทางออกยังไงวะ
ก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจครับว่า เราก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับการต้อนรับเพราะว่าบางทีบางครั้ง เราก็ ครับอาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะไม่ทันครับ
ไม่ทันนะเยอะ จ้ะ
ครับ
แต่ก็เต็มที่เนาะ
จ้ะ
ครับเต็มที่ที่สุดครับ
วันนี้อยากขอบคุณเลยแฟนครับที่เขามารอกันเต็มขนาดนี้
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจณบางกะปิแห่งนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกท่านเอามา ด้วย ความดีที่ทางลุงพลป้าแตนได้เพียรทำทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอเลขหน่อยค่ะขอเลขหน่อย
วันนี้ก็คงจะ ยังยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่น เลขเล่นวันนะครับต้องรอดูครับครับ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายภาพรวมก่อนนะครับ
ทำไมกูหลุดไปเลยหนึ่ง
ห้าคนข้างหลังหลบหน่อยครับข้างหลังหลบหน่อย ข้างหลังหลบหน่อยครับผม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับแม่หลับตาครับเอากล้องนี้ ตาโตโตตื่นแล้วอ่ะ เอามีความสุขมีความสุขเอามีความสุขอ่ะ แต่การลุงพลคู่กันนะครับ แต่ลุงพลคู่กันหน่อย
เรียบร้อย